หนึ่งสิบนะหนึ่งสองสามสิบผิดด้านสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไอ้ดูดิครอดูดิใครดิเยงพอคัดหน่อยดิ เอาไม้ตีเลยใส่ผิดได้ไงเร็วเข้าไม่เอาเร็วเอร็วรีบใส่เสื้อเลยรีบใส่เสื้อเลยนับสิบเก้าแปดเจหห้าสสามสองหนึ่งดใส่ไม่ทัน